นะครับมาให้ความอบอุ่นผมนะครับเนาะ
ว่าอยู่แรงหนาไล่ไล่
มาจากบ้านไหนคะ มาจากบ้านแดงนี่ใกล้ๆกันนี่
แดงละหย่อง
จ้ะ
แรกพอกันเด้อบ้านน้ำค
ไปแล้วมันอยากให้เด็กน้อยมาถ่ายอีกหนึ่งหนึ่งเฟซมาถ่ายกันแม่
ไปหาแม่
กันไม่อยากเด็กน้อยมาสบายเลยนะ ได้บ่ซ้ำนี่ นี่หนูมาทางพี่นี่หนูมาทาง
จบคลิปนี้ก็สิเดินทางไปหน้างานครับ
พอดี เอฟ ซี นะครับผมนะแวะมาหาน้องนะครับก่อนออกไปหน้าเวทีนะครับผมเนาะ ก็แวะเวียนมาเรื่อยๆนะครับผมเนาะนั่นนะ ขอบจองลุงเดียครับทีมรางวัลน้องอุ้งอิงนะครับผมนะเดี๋ยวด้านหน้าก็ให้เขาตอนรับแขกตอนรับ เอฟ ซี ไปนะน้องอุ้งอิง ส่วนลุงเดียก็จะป่านี่ เขาเรียกร้องเหลือเกินแหละครับมันถึงเวลาเขาเลย ใช่ไหมน้อง หืม โวยวายจังฮะ หืม นี่ครับ ช็อตนี้ไม่ต้องห่วงครับช็อตเด็ด ไปยืนถ่ายรูปบนบ้านหน่อยไปเร็วอ๋อชวนพ่อกันใจขึ้นไปถ่ายรูปคู่
ำไปไปขึ้นไปขึ้นไป
เออไปเร็วนี่ขึ้นมาขึ้นไปบนบ้านเลยไปถ่ายรูปหน่อยไปเร็วหน้าบ้านเร็ว
ขึ้นไป
นี่นะครับบรรยากาศนะครับก่อนออก ไปหน้าเวทีนะครับก็มี เอฟ ซี นะครับผมแวะเวียนมาหาน้องเนาะ เอากับด้านหน้าก็ตอนรับแขกไปเนาะ ตอนรับ เอฟ ซี ไปกับผมเราทำหน้าที่นะครับลุงเดีย ถึงเวลาของดีดีอีกแล้ว ดูเอ้านึกว่าต้องเข้าไปไหนดูกับผม เอฟ ซี อืม อืม อะ หนีมาอยู่อ๋อดูกับ นึกว่าให้ไปไหนกันนะครับเอ้า มาอยู่นี่เองอันนี้น้องฮะ ดูก็อยู่ก็เล่นกันได้ครับผม อืม ดู ดู อืม อืม มันคม อืมไป ไอ้เด้อไป เราเล่นกับน้องดีๆนะ นะเล่นกับน้องดีๆนะ ในในตองขาวนู้นนู้นนู้นไปเล่นกับตองขาว อืม ไปดู อืม อืม <laughs> อ๋อนึกว่าตองขาวไปไหนครับผม แอบมาอยู่นี่เอง เห็นไหมครับ ดูปกติกระต่ายก็จะ ไม่ตู้กันนะครับ นี่นี่ก็อยู่กันได้ ตามเนาะ อืม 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 <laughs> โอ้ดูรักน้องเหรอ ฮะ ฮะ โอ้ดูรักน้องดูรักน้อง ตองขาวก็ดูฮะ ตองข้าวเหรออ๋อ ตองข้าวไม่ใช่กลัวอะไรครับผมนั่นก็อยู่กันได้นะ นะ อ๋อแอบมาอยู่กับบนรถนี่เองนึกว่าไปไหนครับผมตองข้าว แอบมานอนเล่นกันตรงนี้นี่เอง ดูกับกบกุด มันเย็นนะครับสบายตรงนี้นะครับพอโรงเรียนจีนนานจีนได้ไปถึงมันมีต้นไม้นะ ตายกระเรือเทียมูนะครับ แต่เจ้ากล้องกระเรือรีไปครับผม เจ้ากล้องรีไปครับ อืม อ่ะไปไปโอ้ เสียนนมาครับผม
ยืนเป่า
เสียโดก็รู้จักครับผม
เอาเปิดว่าได้
มาเร็ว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  นี่ไม่เร็วเร็วเร็วเราไปนี่ดีกว่ามาเร็วมามา มาเร็วเด็กๆมามามา เด้เด้เล่นกับน้องเบาๆนะ นี่กับสัตว์เลี้ยงบ้านน้องนะครับน่ารักไหม ก็อยู่ร่วมกันนะครับ มาเร็วเด้เด้มามามา พาน้องมานี่มา มาเร็วมามามา เด้เด้ มาเร็วมามามา เร็ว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  มาเร็วมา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  มาเร็วมาเร็วมามา มาเร็วมามามาเร็วมามามาเด้เด้มาเร็ว เร็ว เร็วเร็ววิ่งมาเร็ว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  เร็วเร็ว เด้เด้มาเร็วมา เร็ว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  นี่ครับบรรยากาศแดดร่มลมตกนะครับผมนะ ตะกี้ก็ เอฟ ซี มานะครับผมนะ แล้วก็ตองเก้ากับห้าอยู่พักหนึ่งนะครับว่าให้ไปไหนแอบมาอยู่ใต้ซุ่มนะครับมาอยู่นอนอยู่กับเสียโด นอนอยู่กับบุญรอดนะครับผมเนาะ แล้วก็อยู่กันได้กับผมเสียโดเห็นไหมครับเสียโดความน่ารักนะครับผมนะ กบอะไรก็เหมือนกันนะครับเสียโดก็ไม่ได้กัดไม่ได้เกิดใดได้นะครับผมเพียงแต่ก็ระวังอย่าอย่าให้มันออกนะครับเสียโดรู้ความนะครับ ถ้าท่านใดที่เป็น เอฟ ซี นะครับจะรู้นะครับแต่ไหนแต่ไรเนาะ บางทีมีรถบางคอมเมนต์เหมือนกันนะครับ ว่าเดี๋ยวเสียโดจะทำลายแบบนั้นแบบนี้ไม่นะครับเสียโดไม่มีทางนะครับ เสียโดรู้ความระวังภัย นู่นเดินทางแล้วพ่อการใจนะครับผม ไปหน้างานก่อนแล้ว ครับผม อ่า มาเร็วบนรอด นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่กระปาเด็กๆนะครับ แดดลมลมตกกระปาก็ออกมาเอ็กซ์ไซส์นะครับหลังจากกักบริเวณเขานะครับ แต่ไม่ใช่ว่าลุงเดียกักทั้งวันนะ ทำงานนู่นงานนี้ก็แบ่งเวลามาถึงป่าก็ออกที่ออกจีออกเออออกไรเสร็จนะครับผมเนาะ ก็ต้องแบ่งเวลาตลอดครับผม แม่นตรงต้านก็ครับ ตะกี้ลุงเดียก้าวไปดูเอี่ยมู่นะครับเอี่ยมู่ก็จะตามมานะครับแต่ก็พอเขาอยู่ห้องแอร์เขาก็ไม่วนโวยวายเท่าไรหรอกครับผม ก็ได้อยู่ห้องแอร์แล้วเนาะ ติดห้องแอร์แล้วครับพอถึงเวลาก็ นู่น อ้าวปล่อยเขาเล่นไปกับซ่องพี่น้อง <laughs> ไอตัวเล็กนี่มันจอบอยากเล่นครับเขาแต่ไม่ <laughs> แน่นแต่ไม่ดูกำลังตัวเองนะอารมณ์เสียเหมือนกันแหละครับผมกับดีๆอันเดียวให้เขาโตขึ้นก็สู้แน่นอน <laughs> สำหรับ อี พี นี้นะครับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเนาะ แล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ กับทีมหลังงานนะครับ ฝากติดตามจองลงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงด้วยนะครับผมนะครับ แล้วก็ปันนาง ทีมหลังบ้านนะครับ เปาวันนะครับเปาตูนเราก็อยู่แค่นี้ครับหลังบ้านก็ทำหน้าที่เนาะส่วนหน้าบ้านน้องอุ๋งอิงก็ทำหน้าที่นะครับผมเนาะมอบความสุขให้กับแฟนเพลงนะครับผมเนาะ อ่า หมดแรง นะ หมดแรง <laughs> หมดแรงกันบนรถ อ่าครับเดี๋ยวลุงเดียวพาเด็กๆเล่นสักพักนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ